ค่ะนะคะก็มาดูห้องน้ำใน โรงแรม บ้านหมอบิวนะคะค่ะนี่
เอาคือบ่ได้อันนั้นบัดนี้ ไปคือบ่ได้ใส่
โรงแรมบ้านหมอบิวนะคะ อะไรค่ะ ถ่ายรูปด้วยเนาะ ถ่ายรูปก่อน มีครีมอาบน้ำให้นะคะมีน้ำอุ่นนะคะให้แล้วก็มีทิชชู่ paper ห้องน้ำก็ค่อนข้างสภาพดีนะคะ
ย่างพี่ยายย่างเด้อ
อันนี้ก็มีไดร์นะคะมีไดร์ให้ไดร์ เก็บไดร์ให้กันนะ ไดร์เป่าผมนะคะเป่าผมเพราะว่าเมื่อเช้านี้พากันไป ขี่รถนะคะจักรยานนะคะผมเปียกมากๆเลยนะคะก็เลยมาไดร์ผมนะคะ ไดร์เป่าผมนะนี่มาเลย จะกลับแล้วนะคะตอนนี้มีตู้เย็นด้วยนะคะตู้เย็นเล็กนี่ข้างล่าง โอ้ย ที่นอนนะคะที่นอน เป็นที่นอน4 คนนะคะวันนี้แต่ว่านอน3 คนนะคะ นอน3 คนกับพี่ออนนะคะพี่ออนนั่นพี่ออนจะไปกันแล้วไปละ เดินทางกลับแล้วนะคะ พี่ออนกับพี่ยานะคะ นี่ก็มีแอร์นะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะนี่ มีผ้าม่านสวยงามเชียวนะคะ พี่ออนพี่ออน เอาก็เอาอันนี้นะคะก็จะมีตัดไฟนะคะมีคีย์การ์ดตัดไฟนะคะ
มันน่าจะเป็นของแท้เนาะอันนี้เนาะเป็นของปลอมประมาณมันปิดไฟแมนนั่น
อ่ะไปก่อนอ่ะยายเอาไหมมันดับเองอ่ะยายดับเองไม่เกี่ยว
เอาอัน
สาวๆยังบ่แล้วบ่
ไปปิดไฟก่อนมันไม่ดับเองนะคะว่าจะดับเอง ปิดไฟให้หน่อยประหยัดไฟนะ ไปนะคะไปB6นะคะวันนี้ของเราชั้นที่2นะคะ ไป เราก็ไปเดินทางไป บ้านหมอบิวนะคะ มีดอกไม้ประดับตกแต่งทุกที่เลยนะคะตอนมาก็รีวิวอยู่นะคะรอบนึง กระเป๋าเนาะขึ้นกระเป๋ากันนะเดินทางกลับบ้านนะคะ วันนี้จะเดินทางกลับสกลนครนะคะ มีรูปสวยๆมีจัดมุมดอกไม้นะคะสวยงามนะคะ เอาไปจัดได้นะคะ บอกตัวเองว่าเอาไปจัดที่บ้านเอาสวยนะคะ ซุ้มถ่ายรูปนะคะ มีสายาสามัญประจำบ้านด้วยนะคะสำหรับคุณหมอเนาะ Good morning สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีคุณวันนี้ How are you today?
Yes, I'm fine, I'm fine, I'm fine. โอ้ยไปใส่บาตรที่เชียที่ถนนคนเดินค่ะเมื่อเช้าเนี่ย
เดิน
เดินไปแข่ง
เขามาใส่บ่อยแล้ว
ขี่จักรยานไป
ฝนตก
ออกกำลังกายที่ฝนตกด้วย
นี่ฝนยังตกซุบๆอยู่
เจ้าตัวว่าใส่ใหญ่
งานค่ะ
ผมเชื่อที่ว่าลงสวัสดิ์
ใส่บ่แม่ ไม่ได้ซื้อโอ้บอกว่าลูกเก่าลนบ่
นี่นะคะ พี่นุเป็นโรคเก้าเหรอ
ไอ้กูไปเปิดมันวะ
บ่
โรคเก้าโรค10นะไปดื่มกาแฟกันนะ
เอี้ยนี่ปวด ย่ามกินน้อยนี่นะ
มีกาแฟไหมพี่ออนพี่
โอ้ยเก่าแล้วครับ
เดี๋ยวเราเรียกมากิน
มีกาแฟก่อน
กัน
มีบริการกาแฟนะคะ
แต่ว่าผมก็กินเบิดจ้ะ
เดี๋ยวนะ กาแฟ black coffee นี่ไหมเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย
นี่แหละ
นอนหลับบ่ อันนี้ว่าผมกินเบิดแล้ว
มันเป็น
ได้ฟันได้เลขบ่ครับ
มันเต้นเมื่อยมันนอนหลับดีเดียวตีห้า บ่กันนอนเรื่องทั้งบ่
อ๋อ มันเป็น aroma rich aroma
เป็นโรคเก่าบ่เนาะ
มีกาแฟดำอยู่นี่ไง black coffee เออ
มีรถมาก
กาแฟโก เราจะเลือกกาแฟดำนะคะ กาแฟดำเพื่อจะได้สุขภาพดีเนาะ
แล้วกินน้ำไม่ตัวปวดเล่นบ่นี่
เอาสีสว่างสว่างนะ เอาสีนี้ดีกว่านะ
มันปวดยังไงสนะ
มันก็ปวดทั้งคอเลยนะครับมันปวดนั้นปวดคอเล้ย
โอ เก้าปวดน้ำคอบ่
ผมไปเอาเรื่องครับของเจียว
ปวดน้ำคอเดียว
เจียวมัน
บ่ปวดคอแล้วปวดน้ำปวดตัว
จะเก่า
โอ้ยกินกับ
ปวดคอปวดคอดิบ่ดูไปทราบสาเหตุแม่นุ่นเข้า บ้าน
Black Coffee นะคะเป็น rich
บ่ได้กินน้ำเองเป็นนั่นน่ะ
นี่กาแฟโกไม่ได้โฆษณาให้นะคะเนี่ย
โอ้ผู้สีได้เสียกินตัวนี้
This Aroma
มาอะไรเดียว
เอา เสื้อคู่รักแล้วยายจะกเลยสวีทบ้างแอบสวีทยายจอนกับยายสีแต่เสื้อคู่รักนะยายสีกับยายจอน ยายสีกับตาจอน
แยกกันเรื่องเสื้อผ้าอะไรไม่ใช่ชุดการพยาบาลที่
เนี่ยมันบ่ค่อยไม่อยากใส่นอกจากใส่
ธรรมดาล่ะพูดตัวเราอยากใส่
ไปบ่ได้ขึ้นไป
ปวดเบี้ยบังคับบ่
ลูกเขาบ่ได้ขึ้นไปเขาบ่ได้ใส่เสื้อเลย
บอก
เขาบ่ขึ้นไป
พอคม
ทำว่าจะเต้นกันอะไรกัน
พอสวัสดีค่ะพอเอาอีบอกกาแฟดำมาบ่ค่ะ
แยกแยกให้โอ้ยเห็นว่าอะไรบ้าง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำ
ขอคุณนิคมนะคะนี่ก็พี่นุ นะคะนั่งโซกันนะคะนั่งโซกัน อาเซซี่เรา
เสีย
ก็ดื่มกาแฟก่อนแล้วกัน black coffee นะคะเพื่อสุขภาพ
หาทางขึ้นเรื่องอะไรนี่
ไปโอ้บอก ไปหาพวกคุณที่คุณละกันสิมา
ว่าวันนี้พวกคนติดขึ้นมาอยู่ที่เลย
เรารออยู่นี่ไม่ได้บอกพี่ออนพี่สีไม่ต้องไปเราก็เดินไปรออยู่นั่น
ผู้รถกันเพิ่นว่าเขาจะเอาเสียวมา
ให้เขาไปรับเลยโอ้ยแต่ฝนตกนะ
มูชุบมือรถมานี่ครับ เอาคุณพูด
ยังไม่ได้ไปเยี่ยวยังไม่ไปผมเลย ไม่แต่งตัว
มึงก็จะแก้รถ
เข้ากันผม
ไม่ได้หรอแป้งรถกันหนีได้เหมือนกัน
แต่นี่จะขึ้นจะได้เยอะเนาะ
ไม่ได้ปวดหัวเลย
แต่อีกขึ้นนึงก็ได้เนาะ
มากินกาแฟเด็ก
ไม่ไหว7 กิโลนี่ไม่ไหวเลยนะ
ๆ7 กิโลว่ะโอนตินก็มีไหมเอ้ยปะห้อยเนี่ยไม่รู้ตรงนั้น
สนุกไหมคะเมื่อเช้า
อุ้ยสุดยอดเลยฝนกระตกใส่ห้ำหัว
จักรยานก็ยางเป็น
ว่า อะไรของเธอว่าอยู่นั่งไหมคือสาแท้ฝ่าว่าตะสูจะมาท่านโม
แห่ไว้อยู่พอว่า
ป้าเดินไปก่อน
ถ้าเขาอยู่ของข้างหน้า
ฝนตกลินฝนตกลิน
เพราะยังไงรถมันก็จอดอยู่ที่นี่จะไม่ไปจอดไหนใช่ไหม
รถรถ
ว่าการว่าส่วนมากนะร่มก็จะ
ไทยนะอะไรนะไทยนะ ดื่มด่ำบรรยากาศ
พี่ที่ทำข้าวกินไหมคะ
พี่กินอันนั่นพี่กินอันกาแฟดำโกน่ะไหมไอ้พลอย
ชอบกินกาแฟดำเหรอ
เดี๋ยว
เก่งกินอันนี้แบบ
ก็ผู้เฒ่าอยู่ ลาดก็ไปหาอยู่
เวลาไปหาจ่ายง่าย
มาเสร็จแล้วโอ้ยเดี๋ยวเขาว่างไว้นี่เขาคนว่างผีกัน
หนูจะเอานี้ไปเทใส่ถังขยะนะจ๊ะ ไม่เอาขอไปเดินแล้วก็เดินไปก็ได้นี่เพราะว่ารถมันก็ไม่ได้มีที่จอด
รถเขาสิมาหาเขาอยู่บ่ สิไปหาพวกคุณว่าพี่บ่
ไม่ก็คือแก่งคุดคู้นี่มีที่จอดตรงนี้กับตรงนั้น
ถ้าเอาของไปกินเขาก็ย่าง
มันพอกระเทือนมัน
ฝนตกยาย
ใส่
ฝนตก